สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาชมสวนพี่น้อง จะ เก็บผักไปผัดครับ มาชมสวนวันนี้สวยงามมากวันนี้อากาศดีมาก แล้วก็แดดดีมากนะครับครูตัวเพิ่งรดน้ำเมื่อกี้นะครับ ทีนี้อยากถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อัปเดตนิดนึงนะครับ อะไรก็อัปเดตไปหมดเลย ฝั่งนี้ครับมาท่านผู้ชมตามมาครับ ไม่ว่าหลายยายห่าง นะครับ อันนี้เป็นแปลงคะน้าแล้วก็ นะครับ ผักนานาพันธุ์ครับ โอ้ยสวรรค์สวรรค์พี่น้องมาดูตรงนี้ครับคะน้า อุ้ยเอาผมยัดอย่างให้ดูนะครับ นี่เอาแขนลงนี้นะ ประมาณสักศอกหนึ่งพี่น้อง คะน้าศอกหนึ่งนะครับ อุ้ยงามมากอ่ะ นี่ครับ ให้เลือกนะครับ ให้ท่านผู้ชมเลือกเลยว่าจะเอาตรงไหน อุ้ย นี่ครับ อยากให้ดูใบฝ่ามือหนึ่งนะครับ นี่คือคลอโรฟิลที่เขาเก็บมาเต็มที่แล้วนะครับคะน้าที่อร่อยก็คือคะน้าแบบนี้ครับ ใบมันจะเป็นขอบมันจะเป็น คล้ายๆแป้งเคลือบนะครับ อันนี้กรอบมากนะครับ กรอบมากนะครับ เนี่ยนะครับปะปะปะเลยนะครับ ทีนี้มันเป็นผักปลอดสารพิษครับ นี่กินสามารถหยิบกินได้เลยนะครับ วันนี้ครูตัวก็จะมาตัดแล้วก็ไป ผัดกันนะครับ เอาเลือกสักอันใหญ่ๆนะครับอ่ะตัวนี้ อันนี้ครับ โอ้โห ดูนะครับ นี่ครับ กรอบมากนะครับนี่ เห็นไหมครับ กรอบจริงๆนะครับ เอาสัก 2-3 ต้นนะครับ โอ้ตัดใจไม่ถูกครับพี่น้องมันสวยนะครับ ไม่กล้าตัดมันนะครับ เอาสักต้นนี้แล้วกัน อ่ะนี่ครับ โอ้ นี่ครับ อลังการมาก เอา นี่ครับ ขยับเอามาอีกต้นหนึ่งนะครับ แปลงนี้ก็สวยเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็ บุกไล่ๆกันนะครับ นี่ครับโอ้โหกรอบมากนะท่านผู้ชมดูสังเกต คลอโรฟิลครับตรงนี้ดู โอ้โห นะครับอร่อยมากครับ ใส่ราดหน้านี่อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็แปลงถัดมาก็ ผสมครับ อันนี้ น่าจะยังโตไม่ทันอ่ะทีนี้มาดูผักชีครับฝั่งนี้ ก่อนจะไปดูผักชีก็นี่ครับ เป็นสลัดนะเขียว นะครับผักกาดเขียวนะครับ กินกับหมูสามชั้นนี่อร่อยมากนะครับ เอาผักชีสักหน่อย เนาะ นี่ครับโอ้ผู้ช่วย นี่ครับไฮไลท์มาดูตรงนี้ อีกผักหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวคุณตัวจะเก็บเอาเฉพาะใบมันครับตรงนี้ แบบนี้นะมันเป็นพุ่มอยู่นะครับตรงนี้ มันกำลังเริ่มห่อครับเพราะอากาศกำลังดีนะครับ ครูตั๋วเก็บเอาเฉพาะ เป็นก้านๆมันนะครับ เนี่ย red oak อะไรโอ๊กมีหมดครับทุกโอ๊ก นะครับ นี่ red oak แล้วก็ปีเอาครับ ไม่ต้องเอาเยอะนะครับ สลัดนี่เก็บหน้าเช้านี่มันน่าจะขมนิดนึงออกขมๆเนาะมียางเนาะ เนี่ยครับเนี่ยประมาณนี้ครับพอแล้วครับนี่ นะครับ อันนี้ก็กระหล่ำดอกครับกระหล่ำดอก นะครับ กำลังสวยเลยอ่ะแค่นี้ครับได้แล้วนะครับ นี่กินอิ่มแล้วนะครับ ก็ง่ายๆ แบบบ้านๆครับ วันนี้ครูตั๋วก็ จะมาเก็บผักไป อวดท่านผู้ชมนะครับเอาไปอวดแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวก็ไปทำอาหารกันครับเดี๋ยวเรา ก็จะขอตัวทำอาหารต่อนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับครูตั๋วครับ Krua kun tua วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ